คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผมเองนะครับก็จะนำคลิปนี้ให้ไว้ในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคยนะครับท่านใดสนใจอยากรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับในกลุ่ม สี่สิบห้า นาที เอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ แอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ แต่กลุ่มเหล่านั้นนะครับเป็นกลุ่มสื่อนะครับที่คอยให้ทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บใดๆก็จะค่าใช้จ่ายในการ support กลุ่มนะครับตกเฉลี่ยเพียงวันละสิบบาทต่อวันเท่านั้น สนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับเพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกที่แม่นยำนะครับเอาไว้ลงทุน แอดไลน์มาเลยครับที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ ทางกลุ่มของเราก็มีบริการในรูปแบบรายวันนะครับ ในราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้น ท่านสามารถเลือกวันที่ท่านอยากรับทัศนะได้เองเลยนะครับ สนใจสั่งซื้อแบบรายวันนะครับ แอดไลน์ไปเลยครับที่ไลน์แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยครับ และสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับบทวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกทางช่องลงของเสือฮอตนะครับ เจอรูปภาพนี้นะครับอย่าลืมครับแคปภาพหน้าจอนี้ไว้แล้วนำไปเป็นส่วนลดนะครับมูลค่า ห้าสิบ บาทในการสมัครขอเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตนะครับ จะพาทุกท่านไปฟุตบอลเยอรมันเรจิโอนิก้าหรือเยอรมันลีกท้องถิ่นนะครับ เตะเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ คู่ระหว่าง เอฟ ซี โลโคโมทีฟไลซิกพบกับ เอส วี เทสมาเนียเบอร์ลินนะครับ เริ่มกันที่นะครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับ เอฟ ซี โลโคโมทีฟไลซิกแข่งทั้งหมด สิบสอง นัด ชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ ยี่สิบเก้า เสีย เก้า เก็บได้ ยี่สิบหก คะแนน รั้งอันดับที่ สี่ ของตารางนะครับ ส่วน เอส วี เทสมาเนียเบอร์ลิน แข่งทั้งหมด สิบสอง นัด เช่นกัน ชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ ห้า ยิงได้ สิบสี่ เสีย สามสิบ เก็บได้ สิบเอ็ด แต้มรั้งอันดับที่ สิบหก ของตารางนะครับ ก็ถือว่า เจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี โลโคโมทีฟไลป์ซิกนั้นอยู่อันดับเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อันดับที่ สี่ กับ สิบหก ต่อไปนะครับมาเช็คนะครับฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้าน เอฟ ซี โลโคโมทีฟไลป์ซิก ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ห้า นัดหลังสุดยิงได้ สิบหก ประตูนะครับ ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สามจุดสอง ต่อเกม เกมรับเสียไป สอง ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดสี่ ต่อเกมนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่าง เอส วี เทสมาเนียเบอร์ลิน ห้า นัดหลังสุดชนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า นัดหลังสุด เอส วี เทสมาเนียเบอร์ลินยิงได้ เจ็ด ประตูนะครับ ยิงเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ ต่อเกม แต่เกมรับครับเสียไปถึง สิบสาม ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดหก ต่อเกมนะ ฟอร์มในภาพรวมตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่า เจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี โลโคโมทีฟไลป์ซิกนั้นฟอร์มเหนือกว่าชัดเจนนะครับ แล้วก็อันดับก็เหนือกว่าชัดเจน ฟอร์มการเล่นดีกว่า สถิติการยิงประตูดีกว่านะครับ บวกกับทีมเยือนอย่าง เอส วี เทสมาเนียนั้นเกมรับค่อนข้างรั่วนะครับ เสียเฉลี่ยนัดละ สองจุดหก ต่อเกม ซึ่งมันก็เหมาะสมนะครับกับราคาในวันนี้ ส่วนในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนะครับ เปิดมาให้ เจ้าบ้านอย่าง เอฟ ซี โลโคโมทีฟไลป์ซิกนั้นเป็นต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่ง ปัจจุบันนะได้ไหลไปที่ลูกครึ่งควบสองเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าไหลแรงมาก โดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านโลโคโมทีฟไลป์ซิกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน เอส วี เทสมาเนียเบอร์ลินอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม เช่นกัน ค่อนข้างไหลแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของราคาแฮนดิแคป ต่อไปนะครับในเรื่องของราคาพูนะในราคาเปิดนะครับ ราคาพูบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ในราคาเปิดนะครับ ลูกควบลูกครึ่งกับราคาพู หนึ่งจุดสามสาม นั้น เป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อลูกควบลูกครึ่งที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ แต่ราคาปัจจุบันครับยิ่งได้ไหลไปอีกครับ ซึ่งราคาพูปัจจุบันบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง ปรับลดลงจาก หนึ่งจุดสามสาม ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้นจาก สี่จุดห้าศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งพู หนึ่งจุดหนึ่งสอง เป็นราคาพูนะครับที่ใกล้เคียงใน ราคาบอลต่อลูกครึ่งควบสองที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมมีตารางเปรียบเทียบจากตำรา สี่สิบห้า อ่ะตำรา สี่สิบห้า นาทีจากหนังสือผู้เล่นคนที่สิบสองนะครับไปดูราคาเปิดก่อนก็ได้ครับเนี่ยลูกควบลูกครึ่งผู้ที่จะชนะคือ หนึ่งจุดสามศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสามสาม เห็นไหมครับชนะตั้งแต่ราคาเปิดนะครับสำหรับบอลคู่นี้นะและปัจจุบันโต๊ะได้เปิดนี้นะครับไปที่ลูกครึ่งควบสองนะครับซึ่งผู้ที่จะชนะคือ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับซึ่งภูที่เราเจาะมาสักครู่จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง ใช่ไหมครับปัจจุบันนะซึ่งเป็นราคาที่ใกล้เคียงนะครับผมก็มองว่าน่าจะเกิดประตูจากบอลต่อได้สองประตูถึงสามประตูเลยทีเดียวนะครับตามราคาภูนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว วี ไอ พี เสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ ไปฟุตบอลเยอรมันเรจิโอนิก้านะครับหรือเยอรมันลีกท้องถิ่นเตะเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับคู่ระหว่าง เอ เอฟ ซี โลโคโมทีฟไลซิกพบกับ เอส วี เทสมาเนียเบอร์ลินนะครับคู่นี้เปิดสูงมาสามลูกนะครับแต่ตอนนี้ได้ไหลไปที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะจ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าห้า นะถือว่ายังพอลงทุนได้นะครับไม่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับไม่แพงเกินไปนะรอราคาในการเข้าทำนะครับในครึ่งแรกที่หนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ